เตือนคนที่ชอบซื้อของถูกจะได้ไม่คุ้มเสีย ของดีและถูกไม่มีจริงบนโลกใบนี้ แต่ของแพงก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป เอ้า แล้วเลือกยังไงล่ะ ถ้าเราซื้อของมาใช้แบบฉับฉวย ใช้ในระยะเวลาสั้นๆ ใช้แล้วทิ้ง ไม่มีผลต่อสุขภาพ แบบนี้เราคงเลือกของถูกๆได้ แต่ถ้าเราซื้อของมาใช้ที่มีอายุการใช้งานยาวนานเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี แบบนี้เราคงต้องคิดหนักหน่อย โดยเฉพาะของที่ต้องมีการดูแลบำรุงรักษา เพื่อให้คงอยู่ในสภาพการใช้งานที่ดีตลอดไป ยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้นไปอีก เช่นการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งคนส่วนใหญ่จะสนใจเพียงแค่แผงโซลาร์เซลล์และอินเวอร์เตอร์เท่านั้น บอกเลยว่า สอง ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเขามีการรับประกันที่ยาวนานอยู่แล้ว แต่ตัวที่จะทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ทำงานได้ไม่ถึง ยี่สิบห้า ปีนั้น คือ อุปกรณ์ประกอบการติดตั้ง เช่น ข้อต่อ สายไฟ ท่อร้อยสายไฟ คุณภาพ ฝีมือช่าง เพราะอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่ช่างใช้กันจะทนแดดทนฝนได้เพียง สามถึงห้า ปีก็จะเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว และถ้าช่างทำงานไม่ดี ฝีมือไม่ปราณีต ลากสายแล้วมีรอยบาด เมื่อผ่านไปเป็นเวลาหลายปี ก็จะทำให้ระบบทำงานต่อไม่ได้ ถ้าใครชอบของถูก ก็ทำใจไว้เลยว่าอีก ห้าถึงหก ปีข้างหน้า ท่านมีโอกาสที่จะเจอปัญหาแบบนี้ นี่คือคำเตือนของวิศวกรมืออาชีพที่ทำงานด้านนี้มากว่า สามสิบ ปี ใครคิดว่าของถูกและดีมีจริงกดหนึ่งเลยครับ ไม่จริงกดสองครับ
Under the sun, a fire is burning. You tell me to hold on tight. I wish that we could stay here forever. I